สนาม เฮ้ย เฮ้ย มึงนับอย่างนี้มึงแกล้งเขา เขาต้องนับเป็นจังหวะหนึ่ง สอง สามนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าใครก็วิ่งไม่ทัน สั่งเคารพประธาน เดี๋ยวขออนุญาต ไอ้ชมพู่ ดูนี่ดูดูดู เจ็ดครบครับ อ้าวเขาทำรอบเดียว เชิญครับเลือกแหน่ง โค้ชส่งผู้เล่นเสร็จกลับไปเลย อ่ะเตรียมตัวจำบอล ฟ้าฟาวครับถือลูกนานเกินสามวินาที น้ำเงินได้ลูกโทษ น้ำเงินชูดเข้าครับเพราะฉะนั้นน้ำเงินชนะสองต่อศูนย์ ดีใจกับน้ำเงินด้วยครับแต่สีที่เข้ารอบได้แก่สีฟ้าครับ อ่ะ อ่าน้ำเงินผมประกาศน้ำเงินชนะสองต่อศูนย์ สีฟ้าเข้ารอบ คุณโกงเขาไงคุณแปดคนเนี่ยคุณดูดินับดินับ เออแปดไหม เออแสดงความดีใจกับสีฟ้านะครับ แหมใส่เสื้อลายลายนึกว่าผมจะตาลายหรือไงแหมไอ้ครูฝึกสีน้ำเงินนะ อ่ะถ้วยรางวัลอยู่ไหนครับเอางี้ครูฝึกฟัง ทุกสีฟัง รอบนี้เสียงสุดท้าย ลีดเดอร์ยืนครับ รอบนี้เต้นประกอบจังหวะ มาในจังหวะ ตาลุง เรามีนักร้องรับเชิญครับ เรามีนักร้องรับเชิญ จังหวะตาลุงขอเชิญร้อยตำรวจตรีสุชาติสุวรรณสอนครับ ชื่อวิไลบ้านผักไทยอยุธยา แม่คุณคนสวยจะมาช่วย
ทำนาชาว ราคาอยากมีพ่อตาพ่อตาลูก ที่สองหาที่นอนปวดแดง
ได้ปัญญาเลี้ยงดูเหลือที่ดูมันชาวนา
ซ้ายขวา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 
ให้อะไรนะไอ้นางที่ยอมกลับมา ราชาวิไล ไกล ที่คนทำทองไม่เคยคิดหลอกใครใคร จะได้ถ้วยเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์ไปครองซึ่งเป็นรอบสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่อะไรสีฟ้าพี่
เออไอ้ที่คุณเต้นน่ะมันถูกที่คุณเต้นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ตะลุงถูกครับ คุณฟังคำสั่งหรือเปล่า ผมบอกเต้นจังหวะตาลุง ฟ้าก็ทำแบบนี้ไงครับตา หันกลับมาก็คือลุงครับ ปฏิบัติตามคำสั่งครับฟ้ารับถ้วยไปเลยครับ มีครับบ้านผมมี เขียวฟ้านี่ดูดูไอ้สีเหลืองดูนี่อย่างนี้ถ้าได้แข่งเขียวฟ้ายกมือ นี่ยัง เตรียมตัว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ห้ามครูฝึกมายุ่งนะครับ เฮ้ย ไอ้น้ำเงินธงสีไปไหน เอาน้ำเงินตกรอบเลยครับลืมธงสีครับ ชมพู่รอเลย รอเลยครับฟ้าลืม ระวัง รอบนี้อนุญาตให้พี่เลี้ยงครูฝึกมาช่วยได้ครับแต่สีใครสีมัน อนุญาตให้พี่เลี้ยงครูฝึกมาช่วยได้แต่สีใครสีมัน ใครเหยียบ ไหนคนไหนเหยียบ ผมไม่เห็นครับ คุณจะกล่าวหาใครคุณต้องมีหลักฐานครับผมไม่เห็นครับ อย่ากล่าวหาคนอื่นลอยๆนะคุณโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะ ต้องมีหลักฐาน ยุติการแข่งขันครับ ผมบอกว่าให้ครูฝึกช่วยเด็ก ไอ้ครูฝึกสีชมพูมึงเอาเปรียบเด็กยืนโบกธงให้จังหวะ มึงกินแรงเด็กครับอย่างนี้ไม่มีความจริงใจกับเด็กชมพูตกรอบไปเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เตรียมตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอางี้ครับใครรักสีไหนชอบไหนมาช่วยเพื่อนเลยครับ ใครรักสีไหนชอบสีไหนมาช่วยเพื่อนเลยครับมา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 เอาละครับผลการตัดสินชนะ เป็นเอกฉันท์ครับ สีฟ้าครับส่งตัวแทนมารับถ้วยรางวัลอ่ะเอาถ้วยไป
ช่วย อย่
ไม่มีตั้งแต่วันนี้ เราเป็นคนไทย ได้ผู้ชนะเลิศ เป็นครูฝึกต้องไม่โง่ครับแสดงความดีใจกับสีฟ้านะครับได้ถ้วยไปแล้วครับ เอาละครับครูฝึก ส่งนักกีฬาพร้อมแล้ว เตรียมตัว เราทุกคนมาฝึก เยาวชนมิมีมองหม่นระทมอุรา ฝึกกายและฝึกกายาชีวิตมีค่าสมอุราแน่นอน สงบลงไม่มีง่วงนอนไม่ทุกข์ร้อนและทมเดียวดายวันก็ต้องช่วยบอกกันทีรักกันโลกีไม่มีเดียวดายเด็กดีต้องมีวินัยชีวิตเราให้เทิดองค์ราชัน รักชาติรักศาสนานั้นพวกเราทุกคนตั้งใจชาติไทย ดูมาดูมาดู ว่าไงครับสีม่วงวิ่งมาว่าไงครับ อาเทียนดับครับกลับไปเลยครับเทียนดับครับ เทียนดับครับอ่านี่ถูกต้องครับเทียนไม่ดับส้มไม่ตกครับได้ถ้วยไปเลยครับ อ่ะรับถ้วยรางวัลเลยครับดีใจกับสีฟ้านะครับ ใครเหลือใคร ชูใคร อ้าวฟ้าเหลือใครครับฟ้ามารับถ้วยไปเลยครับ เอาละครับต่อไปเป็นการแข่งขันไข่คู่สถานโลกันหญิง ฟ้าของเวโลครับ
รีบมุดเลย
ลงสนามแล้วสองนาทีครับเหลือเวลาอีกแปดนาที ออกครับแสบทุ่งครับ ออกครับฟ้าทุ่ม สองต่อศูนย์ครับแสบนำไปแล้วครับฟ้าทุ่มครับ เวลาผ่านไปแล้วสามนาทีครับเหลือเจ็ดนาที ทุ่มครับฟ้าทุ่มครับ เข้าหาลูกเตะกูฝึกมึงวิ่งหนีลูกทำไม เพื่อสีครับ เพื่อสีครับ มึงวิ่งหาลูกสิกูฝึก เออ เออเพื่อสีครับเต็มที่เลยครับ ตับไปเลยครับเพื่อสีครับ เพื่อสีครับไอ้ครูฝึกมึงวิ่งเข้าหาลูกแต่มึงหนีลูกทำไม เพื่อสีครับเต็มที่เลยครับ เพื่อสีครับ เพื่อสีครับ เอ้ยมึงทำอะไรเนี่ย เอาของกราบไหว้ไปเตะเลยครับ คุณคิดว่าของคุณศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า กรรมการ ดูที่ระหว่างของเขากับของผมใครศักดิ์สิทธิ์กว่ากรรมการ ถอยหลังสามเก้า ต่อไปเป็นโค้ชสีฟ้าครับ เอ้ยไม่มีน้ำใจนักกีฬาไปแช่งเขาเหรอ ดูซิระหว่างเธอแช่งกับฉันใครจะศักดิ์สิทธิ์กว่ากันกรรมการ เดินหน้าแปดเก้า อยากจะแช่งแช่งเลยครับเชิญ ว่าไงครับ โอ้โหต่อให้นิดนึงครับมีน้ำใจนักกีฬาตบมือกับโค้ชสีฟ้าเลยครับ ไม่เข้าครับ ไม่เข้าเตะใหม่ครับโค้ชสีแสบเตะใหม่หนึ่งรอบครับเหมือนเดิม ต่อไปขอเชิญโค้ชสีฟ้าครับ เอ๊ะไอโฟโฟไป จะต่อยไหมในรอบนี้ วางที่เดิมครับ ผมลำเอียงตรงไหนตะกี้แต่เขาเตะตรงนู้นผมยังขยับให้มาตรงกลางเลย นี่เขาเตะตรงจุดเดิมเนี่ย ฟังสัญญาณนกหวีด เข้าไปแล้วครับแชมป์ฟุตบอลชายสีฟ้าครับ ฟ้าฟ้า ฟ้า ฟ้า คุณจะรับถ้วย ไปเลยเลือกไปถ่ายตรงหน้านี้เพื่อทำหนังสือรุ่น รับลูกเอายังไง อ่ะงั้นเอามาให้หมดตรงนี้นะครับเอามาตรงนี้เลย อ่ะ กีฬาจบแล้วครับ เอางี้ สีฟ้าเขาต้องการจะรับถ้วยตรงนี้ต่อหน้าทุกๆสีเพื่อไปทำหนังสือรุ่น เพราะฉะนั้น ครูฝึกทั้งหมดครับ เรียกแถวตอนเรียนสอง สีใครสีมันครับเชิญ ตามมารับถ้วยรางวัลแต่ละประเภทด้วย โค้ชสีฟ้าทราบนะครับ สีหนึ่งสีใดเพื่อนมารับถ้วยรางวัลไม่ตบมือให้คุณไม่มีสปิริต กีฬาจบแล้วจบไปกับกีฬานะอย่ามาถูกใจเจ็บกันนะ ดูสีแสดทำหน้าแต่ละคนนี่ อ่ะฟัง ลำดับต่อไป ให้กลับบ้านเลยครับคุณอยากได้คุณเป็นแชมป์ไม่ใช่เหรอ ต่อไปครับ ชนะเลิศชักกระเยอร์ขออภัยครับ รองชนะเลิศฟุตบอลชายสีแสดครับ ส่งตัวแทนมารับครับอย่าน้อยใจครับสู้ถ้วยเขาไม่ได้ครับ แต่ของเราเอาไปแบ่งกันกินได้ครับอย่าน้อยใจ คุณคือรองแชมป์ครับ ต่อไปครับชนะเลิศแชร์บอลหญิงสีฟ้าครับให้กลับบ้านเลยครับคุณคือแชมป์ อะไรครับ เข้าใจอะไรผิด อ้าวอันนี้ถ้วยถูกครับถ้วยผมยืมโรงเรียนมาชี้อันนั้นคือรางวัลให้กลับบ้านเลยครับ คุณอยากได้ไม่ใช่เหรอ ขอเชิญสีม่วงครับมารับรางวัล รองชนะเลิศไว้ใจนะครับเราสู้ถ้วยสีฟ้าเขาไม่ได้ครับสีฟ้าเขาคือแชมป์ ต่อไป ชักกระเยอร์
เป็นรองชนะเลิศต้องไม่ได้เลยครับ
อะไรนะครับ
ขอเป็นรองชนะเลิศต้องไม่ได้
ขอเป็นรองชนะเลิศไม่ได้ครับเพราะคุณคือแชมป์ครับหนึ่งถ้วยสองถ้วยสามถ้วยกลัวหายว่างั้นนับยอเย้ยชาวบ้านก็อยู่ขอเชิญสีชมพูครับมารับรางวัลรองชนะเลิศ อย่าน้อยใจครับสู้ถ้วยสีฟ้าเขาไม่ได้ครับ ต่อไปเลยครับคุณอยากได้คุณคือแชมป์ ขอเชิญรองชนะเลิศสีน้ำเงินครับมารับรางวัลรองชนะเลิศ อย่าน้อยใจนะครับสู้ถ้วยเขาไม่ได้ นั่นคืออะไร ให้โค้ชสีฟ้ากลับบ้านไปเลยครับ ยืมมาชี้ครับ ทวินแคมสิบหกวาล์วขับเคลื่อนล้อหน้า แถมประกันภัยชั้นหนึ่งครับ
ของเราจบลงแล้ว ก่อนที่จะจบ มีแต่เสียง ด่าว่าขี้โกงขี้โกง ทุกสี และการกีฬาของเรานี้ ถ้าใครดู แป๊บเดียวแล้วก็จากไป ไม่ดูจนจบถึง ถ้าได้รางวัลก็จะหาว่าเป็นกีฬา บ้าๆบอๆตัดสินโดยกรรมการบ้าๆบวมๆบองๆหนึ่ง ผ่านไปแล้ว แต่ทั้งหมดนั้นน่ะ ที่เกิดขึ้นน่ะ จะด่าจะว่าจะไงแล้วแต่เราไม่ถือ เพราะนั่นคือความจริงที่เราประจักษ์กับตาเองว่าเออมันไม่ถูกไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกขี้โกงแล้วก็ว่าขี้โกงนะครับนั่นคือเรื่องจริง แต่ทั้งหมดเนี่ย ทางเราสอนสอนพวกเราด้วยเรื่องของกีฬาเรื่องของจริงๆสีเหลือง พี่ยาวอ่ะ เขาจะได้รับบทบาทเป็นคนที่ ทำอะไรไม่ถูกสักอย่างหนึ่ง ไม่ได้สนใจทีมมัวไปทำตรงนู้นตรงนี้อยู่ ก็เลยทำให้ทีมไม่ได้แข่ง เห็นไหมครับเรื่องความจริงอ่ะ มันก็อยู่ในกีฬาที่เราเล่นจบไปแล้ว สีเขียวได้ถ้วยครั้งที่สองเอาถ้วยวิ่งโชว์เขาเรื่องจริงๆก็ต้องโดโผอย่างเงี้ย แต่เรื่องทั้งหมดนั้นที่เกิดขึ้น ชอบใจพวกเราอยู่อย่างหนึ่งคือจบแล้ว ก็มีแต่เสียงหัวเราะ สมน้ำหน้าไอ้สีฟ้ามันอยากได้ที่หนึ่ง พอแรกพอรับถ้วยถ้วยแรก พวกเราอยากได้ถ้วยอย่างสีฟ้าไหม ไม่อยากแล้ว และถ้าแข่งแล้วรู้ว่าได้รางวัลอย่างนี้ ก็ไม่มีใครอยากแข่ง ที่แข่งนั้นเพราะว่ามีสวยๆเนี่ยมันจูงใจเรา ทำแต่ในสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นน่ะที่เราว่าไม่ดี มันจะมีความดีของมันอยู่ในตัวแต่ถ้วยสวยๆเนี่ย หล่นโป๊ะหักไม่มีความหมายอะไรเลย แต่กีฬาจบแล้วมันจะได้เรื่องของจิตใจ จิตใจ เราก็รู้ว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้ว่าไฟ แข่งกันเพื่อความสามัคคี นะครับ พวกเราทุกคนถูกกรรมการกดดันต่างๆนานาตั้งแต่เริ่ม จนกระทั่งจบลงแล้ว โดยไม่มีเรื่อง มีราวอะไรกันเลยคน ที่นั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ ที่นั่งตรงนี้นั้น ขอเชิญพวกเราให้ตบมือให้นักกีฬาที่แท้จริงครับคือพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ สามารถทนต่อการกดดันต่างๆจนจบลงได้ รางวัลต่างๆที่เห็นนั้น เดี๋ยวจะให้พี่สตอเขาสรุปให้เรา ฟังทีหนึ่ง นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปิดลานกีฬาต้านยาเสพติดณ บัดนี้
เวลาเจ็บป่วย พ่อแม่ใช่ไหมครับถามว่าโรงเรียนครูอาจารย์เคยไปป้อนข้าวป้อนน้ำเธอไหม ไม่มีครับ เราไม่ได้ เราไม่ได้ห้ามให้เธอเล่นกีฬา เราสนับสนุนครับถ้าน้องจะเล่นกีฬาแต่น้องต้องเล่นกีฬาให้เป็น อย่าให้กีฬามันมาทำให้เรา ต้อง มีชีวิตที่เปลี่ยนไป นะครับเช่นขาหักพิกลพิการอะไรประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นจำไว้เมื่อไหร่ที่เล่นกีฬาให้นึกถึงกีฬาสีวันนี้ครับและน้องจะมีความสุขกับการแข่งกีฬาทั้งหมดทราบ เอาละครับทั้งหมด นะครับสดๆขอบคุณคุณพ่อชยุทธอีกครั้งครับมานั่งชมน้องแข่งกีฬาจนจบเลยครับพร้อมกับไอติมไอติมครับแต่จะเป็น